ผมจะมีงานบรรยาย1วันเรื่องของ All on 4 Digital Workflow ครับ อย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่งคิดว่าจะเหมือนที่เคยฟังมา มาฟังประสบการณ์ของผมเพื่อ showcase ความสำเร็จของ All on 4 Original Concept Tilted Distal Implant Immediate Loading ครับ ขณะเดียวกันด้วยเครื่องมือที่สามารถทำ Sinus Floor Preparation ได้ เราสามารถที่จะ gain bicortical stability เพื่อเปลี่ยนจาก tilted implant มาเป็น non-tilt ใน upper distal implant ทำงานง่ายขึ้นเยอะครับ ขณะเดียวกัน intraoral scanner scan body ที่รองรับการทำ full arch scanning ส่งผลให้งานมี precision เราวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นเก็บข้อมูลด้วย intraoral scanner software plan ในขณะเดียวกันทั้งหมดเป็น digital workflow ครับ ตั้งแต่ต้นจนจบจนได้ชิ้นงานมา Modelless ของจริงครับ 100% Digital Workflow ครับ พบกันครับ
สำหรับใครที่สนใจคอร์ส Immediate Loading All on 4 Full Digital Workflow ในวันที่ 15 ธันวาคมนี้ จัดที่ BFC บางนา สนใจสมัครล่วงหน้าได้แล้ว วันนี้